ถ้าผมบอกว่าย่านนี้เคยมีทั้งโรงแรม โรงงานและก็โรงสี และเคยเกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่จนเกือบสูญหายทั้งชุมชน แต่วันนี้กลับกลายเป็นสมบัติแห่งความทรงจำของมีนบุรี ทุกคนจะเชื่อไหม
ดูปูนดิ
คลิปนี้ผมจะพาทุกคนย้อนเวลาไปยังชุมชนเก่าแก่แห่งมีนบุรีที่เต็มไปด้วยบ้านเรือนทรงจีนอายุกว่าร้อยปี บอกเลยว่าเดินเพลินๆเหมือนเดินอยู่ในกองถ่ายหนังย้อนยุคเลยนะ
อัลฮัมดุลิลละห์ทุกคนวันนี้ผมมาถ่ายซีรีส์เที่ยวชมชุมชนมุสลิมนะทุกคนแต่วันนี้อ่าเหมือนจะเป็นตอนพิเศษสามารถติดตามได้เดี๋ยวลงอีกทีหนึ่งทุกคนเป็นคลิปยาว แต่ว่าวันนี้ผมมาให้ดูเป็นคลิปสั้นก่อนนะว่าเราอยู่ที่ ชุมชนคนจีนเก่าแก่ทุกคนร้อยกว่าปีสมุด
ที่นี่คือชุมชนมีนบุรีอุปถัมภ์ย่านที่เคยรุ่งเรืองมากในอดีตมีทั้งโรงแรมโรงงานและก็โรงสีแต่พอปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ทำให้หลายอย่างหายไปในพริบตาแต่สิ่งที่ยังคงอยู่คือเสน่ห์ที่เวลาทำลายไม่ได้และคลิปนี้ผมบังเอิญมาเจอชุมชนแห่งนี้
เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศปัจจุบันไปพร้อมๆกันครับนี่ไม่ใช่เมืองจำลองนะของจริงนะเป็นบ้านเก่าๆมันก็เรียกชุมชนอะไรนะ
ตลาดเก่าอะ
ตลาดเก่ามีนบุรีส่วนมากจะเป็นเมืองเก่าๆหมดเลยเนาะ
เก็บอนุรักษ์ไว้
เป็นบ้านสมัยก่อนเลยนะทุกคนแต่แต่ไม่ค่อยมีคนอยู่ใช่ไหม
มีนะ
มี
มีมี
ยังมีอยู่
ทำงานกัน
ชาวบ้านยังมีอยู่
แบบ feel แบบ
โอ้โหดูดิ อันนี้เก่าจริง คือดูปูนดิ โอ้โห
เหมือนหนังเลย โบราณนี้
เป็นบ้านเก่าๆอยู่เลย บ้านเก่าหมดเลยนี่
ที่เขายังเก็บไว้เพราะว่าเขายังใช้ได้อยู่
วัดจีนอยู่นี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชุมชน โอ้ทุกคน ผมไม่เคยมานะ
ร้อยปีแล้วเงี้ย
ใช่ไหมผมก็คิดว่าน่าจะร้อยปีเหมือนกันนะ
มีนบุรีเป็นเมืองเก่า
อ๋อมีนบุรีเป็นเมืองเก่า ปกติมาเคยมาเดินไหม
ไม่เนี่ย
ไม่เคยครั้งแรกเหมือนกัน
มันอยู่ตรงข้ามตลาดนะไม่ได้ข้าม
ปกติก็เดินตลาดมีนบุรีใช่ไหมบ้างไม่เคยเข้ามาแล้วดูอิฐทุกคนดูอิฐผมให้ดูอิฐนะนี่ เป็นแบบนี้เลยทุกคนเป็นชุมชนคนจีนอายุร้อยกว่าปีทุกคนชุมชนนี้เขาเรียกชุมชนอะไรนะครับ
มีนบุรีอุปถัมภ์
มีนบุรีอุปถัมภ์
เนี่ยป้าย
แต่เห็นเป็นบ้านเก่าๆหมดเลยนะใช่ไหมครับ
ใช่ร้อยกว่าปี
โอ้ร้อยกว่าปีโอ้มาชาอัลลอฮ์ก็นี่มีที่นั่งด้วยว้าว นี่ซื้อตรงนี้ แล้วก็มากินตรงนี้โอ้ทุกคนคือบรรยากาศได้เลย
ต้องกินไวตามิลด้วยนะ
เออใช่
แบบโบราณโบราณเลยนะ
เออที่เหมือนผมเคยดูแต่ในหนังอะเคยดูแต่ในละครอะไร
ในละครไทยแบบ
ละครไทยที่
แต่ว่าเป็นแนวจีนๆนิดๆอะไร
ใช่แต่ไม่เคยมาไอ้นี่จริงๆลองชิมไวตามิลกับบรรยากาศที่เออต้องกินไวตามิลอ่ะความสดชื่นแล้วก็บรรยากาศแล้วก็ feel อ่ะทุกคนมันได้มากเลยเดี๋ยวลองลองกินกันดูทุกคนบิสมิลลาห์ ห้องสมุดมีนบุรี อยู่ตรงนี้ทุกคน ดูห้องดิห้องสมุดดิ คือ feel ได้เลยทุกคนอ่ากินไวตามิล แล้วก็นู่นห้องสมุด ร้านค้าแล้วก็มามานั่งนี้ ก็ไม่เคยมานะ แล้วแบบรู้สึกว่าบ้านหมู่บ้านของของเขาอะชุมชนของเขาทุกคนเป็น ยังเป็นชุมชนที่แบบไม้เก่าๆบ้านเก่าๆหมดเลยทุกคนเกือบยังเป็นแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ยังเป็นแบบบ้านเก่าๆนะทุกคนก็อัลฮัมดุลิลลาห์ทุกคนที่ได้มาเห็น ฝั่งนี้เป็นตลาดเก่า ฝั่งที่ผมเดินเมื่อกี้อะทุกคนเป็น เมืองเก่านะทุกคนเป็นเป็นชุมชนเก่า ชุมชนจีน แต่ว่าตอนนี้ยังก็มีมีคนอยู่นะ เป็นศาลเจ้าศาลเจ้า ทุกคนเป็นศาลเจ้าแบบนี้เลยชุมชนเก่าแก่ อ่าของมีนบุรีทุกคน จริงๆมีนบุรียังมีชุมชนเก่าแก่เยอะเลยนะ
นี่แหละทุกคนความน่าหลงใหลที่ซ่อนอยู่ในซอยเล็กๆของกรุงเทพไม่ต้องไปไกลถึงเมืองจีน ก็เหมือนได้เดินอยู่ในฉากหนังย้อนยุคได้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ